ข้อ 13 ลูกเต๋าปกติมีกี่หน้า 6 หน้า แต่เกมทอยลูกเต๋าครั้งทอดลูกเต๋าครั้งเนี้ย เขามีรางวัลมาให้ ถ้าออกแต้ม1ได้30 บาท แต้ม2 25 แต้ม3 12 8 4 2 ตามลำดับ ควรตั้งราคาเท่าไหร่เพื่อจะขายบัตรนั่นแหละ สิ่งที่เราทำเราก็ต้องหาค่าเฉลี่ยหรือค่าคาดหมายอ่ะ ก็แค่เอาเงินมาบวกกันคือ 30 25 บวก 12 บวก 8 บวก 4 บวก 2 แล้วหารด้วย 6 ได้เท่าไหร่คิดให้ที ได้เท่าไหร่ 13.5 บาท แต่โจทย์สั่งให้ตอบว่าควรตั้งราคาอย่างน้อยกี่บาท เป็นจำนวนเต็มด้วยนะ ต้องตั้งกี่บาท 14 บาท จึงจะไม่ขาดทุนนั่นคือคำตอบ ข้อ 12 โจทย์บอกว่านำของขวัญมาจับฉลองปีใหม่เนี่ย มูลค่าอย่างน้อย 100 บาท และเมื่อนำมาเรียงกันแล้วเนี่ยของขวัญจะต่างกันอยู่ 20 บาท แต่ความสำคัญอยู่ตรงนี้ ที่เขาบอกว่าโอกาสที่จะได้ของขวัญนะ โอกาส 0.0625 จริงๆเวลาเราเอาของขวัญมารวมกันเนี่ย เราก็เอาใบรายชื่อเนี่ยมาใส่ ใครที่มาก็ใส่ในกล่องถูกไหม โอกาสที่จะหยิบ ได้ชื่อเรา โอกาสเท่าไหร่ สมมติมา 20 คน
1 ใน 20
1 ใน 20 แต่ละคนโอกาสเท่ากันไหม เท่ากัน เพราะชื่อคนละ 1 ใบหย่อนลงไปหย่อนลงไปในกล่อง เจตนาโจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องของการแจกแจงแบบเอกรูป คำว่าเอกรูปก็คือแต่ละเหตุการณ์ โอกาสเท่าเท่ากัน เจตนาโจทย์ข้อนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องสมมุติว่าให้คนเนี่ย ที่มาร่วมงานใน n คน จากข้อความตรงนี้ทำให้เราได้ว่า โอกาสของแต่ละคนเนี่ย1ส่วน n เท่ากับ 0.0625 n มีค่าเท่าไหร่ คูณไขว้ไป 1 หารด้วย 0.0625 กดเครื่องคิดเลขให้หน่อย
16
เท่าไหร่ครับ
16
16 หมายความว่ามีนักเรียนเข้ามาร่วมงาน 16 คนนั่นเอง ต้องได้ประเด็นนี้ก่อน พอได้ประเด็นนี้แล้ว โจทย์ถามค่าคาดหมายของของขวัญก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเอง 16 คน คนแรกเท่าไหร่นะ
100
100 คนที่สอง
120
120 คนที่สาม
140
140 ไปเรื่อยๆแล้วขี้เกียจหาละ ทั้งหมดนี้หารด้วย 16 แต่ด้วยความรู้เรื่องลำดับเลขคณิต พจน์ที่ 16 ก็คือ a1 100 บวก n ลบ 1 ก็คือ 15d คือต่างกัน 20 ทั้งหมดนี้ถ้ารวมอยู่ก็ค่อนข้างเหนื่อย แต่จริงๆแล้วมันมีวิธีคิดแบบลัด ลัดยังไง ขอย้อนเรื่องของอนุกรมเลขคณิต ย้อนกลับเรื่องอนุกรมเลขคณิต Sn เท่ากับ
N ส่วนสอง
n ส่วน 2 วงเล็บ
A หนึ่งบวก
A
a1 บวก
A N
an อันนี้คืออนุกรมเลขคณิต แต่ตอนนี้เราอยากได้ค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยในเทอมนี้เราใช้สัญลักษณ์คือ mu x นั่นก็คือทั้งหมดนี้หารด้วย n เมื่อหารด้วย n เนี่ยค่าเฉลี่ยจึงเหลือแค่ a1 บวก an แล้วหาร
สอง
2 แค่นี้เองครับ นี่คือสูตรลัด ถ้าใครรู้สูตรลัด เขาก็คิดกันแค่นี้ครับ 2 ตัวนี้รวมกันหาร 2 วิธีลัดกว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายนะครับต้องเชื่อมโยงความสัมพันธ์100หาร100บวกกัน100บวกกันแล้วหาร2ก็ได้100เลย15คูณ20หาร2เอา2หาร20หารอะไรก่อน20ก่อนก็ได้10ก็อีก150ตกลงได้อะไรเนี่ย250ค่าที่เป็นไปได้20 12 4ลบ4คือเงินกำไร และก็ พยายามหาค่าคาดหมายนะครับค่าคาดหมายสัญลักษณ์ก็คือตัวนี้ แทนค่ามาแล้วกดเครื่องคิดเลขกดให้หน่อย16 จุด เขาให้ตอบกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งก็ตอบ 16.80 โจทย์ข้อ10ครับ
กล่องทึบใบหนึ่งบรรจุสลากระบุรางวัล 10 20 30 50 และ 100 อย่างละหนึ่งใบ สุ่มหยิบสลากหนึ่งใบให้ตัวแปรสุ่ม x แทนจำนวนเงินรางวัลที่ได้รับจากการหยิบสลาก ค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มมีค่าเท่ากับ
ค่าคาดหมาย ก็คือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย วิธีการก็คือจับมารวมกัน ให้หมดเลยแล้วหารด้วยกี่ใบ5ใบนะครับก็10บวก20บวก30บวก50บวก100เอ้า ยากหรือง่ายข้อนี้